สวัสดีค่ะ กลับมาเรื่องประเภทของประโยคกันแล้วนะคะ หัวข้อที่ สามจุดสาม ของเรานั่นเอง มาถึงกระดับโชว์เลยมา เราจะมาดูกันนะคะว่าหลังจากที่เราเข้าใจแล้วว่าประโยคกับวลีเนี่ยต่างกันยังไง แล้วประโยคเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ประเภท แล้วแบ่งยังไงบ้างนะคะ จะพยายามพูดไปให้แบบเข้าใจง่ายที่สุดนะคะ แล้วพอไปทำข้อสอบแล้วก็จะรู้สึกว่ามันชิลมากเลย เอาละค่ะ ประเภทของประโยคนะคะ อย่างแรกประโยคนะคะ มันจะแบ่งประเภทได้หลายตามได้หลายแบบแล้วแต่ตำรานะคะ ตำราที่เราเลือกใช้อ้างอิงเนี่ยเป็นของคุณกำชัยทองหล่อนะคะ จะพิจารณาจาก ใจความสำคัญ ใจความแล้วก็คำสันธานหรือว่าคำเชื่อมที่ใช้ในประโยคนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะแบ่งเป็นสามประเภทนะคะ มีความเดียว ความรวม แล้วก็ความซ้อน ไปดูทีละอย่างกันเลยค่ะ มาค่ะ ประโยคความเดียวนะคะ ประโยคความเดียวคืออะไร โอ้ ชัดเจนง่ายง่ายดายมากเลย เพราะว่าความเดียวก็คือมีใจความสมบูรณ์แค่ เรื่องเดียว ใจความเดียวนะคะ มีประธานและกริยาแค่ตัวเดียวนะคะ จะมีกรรมหรือว่าส่วนอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีก็ได้แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นมาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า ขอยกตัวอย่างประโยคให้ทุกคนเขียนลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมเลยนะคะ แล้วก็มาแบ่งกันว่าแบบ เอ้ย ประธานคืออะไร กริยาคืออะไร ส่วนเติมเต็มคืออะไร แบบนี้นะคะ มาดู อันแรกขอเขียนคำว่าฝนตก ฝนตกแค่นี้ก็เป็น ก็เป็นประโยคแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเขียนให้ครบสามประโยคแล้วกัน ฉัน กิน ข้าว เขียนไว้ก่อนเลยนะคะทุกคน ส้มตำเป็นอาหารยอดนิยมของคนไทย เป็น อาหาร ยอดนิยม ก็จริง ของคนไทย จะบอกว่ากินสัปดาห์ละอย่างน้อยสองครั้งอะ ชอบมากเลยค่ะ เลิกกินไม่ได้จริงๆ ขอ how to เลิกกินส้มตำด้วย ชอบแบบ เราต้องปูปลาร้าเท่านั้นด้วยนะ ส้มตำหวานๆอย่างเงี้ยไม่กินเลย มาค่ะ จะให้แบ่งนะคะว่ามีประธานกริยา แล้วก็กรรมหรือส่วนส่วนขยายเนี่ยยังไงบ้างนะคะ ถ้ามีอย่างละหนึ่งก็ถือว่าเป็นประโยคความเดียวแล้ว อย่างแรกเราจะต้องเอ่อให้ขีดเส้นใต้แล้วกันนะคะ ประธานขอเป็นสีเขียว จึ๊บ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  ประธาน มันเขียนเป็นแบบสี่เหลี่ยมนี้ได้นี่หว่า อ่า สวยงาม อันนี้เอากริยานะคะ แล้วก็สีเขียว ไม่เอาเขียว เอา ม่วง เป็น กรรม หรือถ้าไม่ใช่กรรมก็อาจจะเป็นส่วนเติมเต็มนะคะ เป็นสีม่วง เอาละค่ะ ไปขีดเส้นใต้กันเลยนะคะ ฝนตก ประธานคืออะไรคะ ฝนนั่นเองนะคะ ตกเป็นกริยานะคะ กริยา เพราะฉะนั้นจะต้องขีดนี่ จบมีอย่างละหนึ่งใช่ไหมคะ ข้อนี้มีกรรมหรือส่วนเติมเต็มไหมคะ ไม่มี แต่ก็ยังถือว่าเป็นประโยคความเดียวได้อยู่ เพราะมีประธานกับกริยาแล้วใช่ไหมคะ ไปต่อค่ะ ฉันกินข้าว ขีดประธานให้ดูหน่อย ฉันแน่นอนค่ะ ผู้กระทำ กิน กริยา กินอะไรคะ กรรมคือข้าวนั่นเองนะคะ ข้าวเป็นกรรม ต่อไปนะคะ ส้มตำเป็นอาหารยอดนิยมของคนไทย ไปดูประธานคือ ส้มตำแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เป็น เป็นคือกริยาค่ะ และอาหารยอดนิยมของคนไทยตรงนี้นะคะ ไม่ได้ถือว่าเป็นกรรม เพราะเขาไม่ได้ถูกกระทำใช่ไหมคะ แต่มันเป็นตัวเติมเต็มที่ทำให้ไปขยายคำว่าเป็นให้เข้าใจและรู้เรื่อง เพราะฉะนั้นตรงนี้ทั้งหมดนี้นะคะ ตั้งแต่อาหารจนถึงคนไทยเนี่ย เป็นส่วนเติมเต็มของประโยคค่ะ นี่คือตัวอย่างประโยคความเดียวนะคะ มีประมาณนี้ค่ะ ไปต่อเลย หน้าต่อไปเลยนะคะ แล้วประโยคความรวมมันยังไงอะคะ ประโยคความรวมคืออะไร มันจะต้องมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่หรือเปล่านะคะ ประโยคความรวมก็คือประโยคที่มีใจความสำคัญ ขอไฮไลท์นิดนึง ตั้งแต่สองใจความขึ้นไปนะคะสองขึ้นไปนะคะ โดยที่อาจจะเกิดจากการนำประโยคสองประโยคมารวมกัน แล้วก็เอาคำหนึ่งคำมาเป็นตัวเชื่อม ซึ่งตัวเชื่อมเนี่ยเขาเรียกกันว่าคำสันธานนั่นเองนะคะ คำสันธานเป็นหน้าที่เป็นตัวเชื่อม บางครั้งอาจจะมีการละคำสันธานก็ได้โดยฐานที่เข้าใจ มาดูกันนะคะยังไง แต่ว่าก่อนหน้านั้นเดี๋ยวขอเขียน เขียนสรุปใหญ่ๆก่อน สรุปใหญ่ๆของประโยคความรวมนะคะ ก็คือขอเขียนในสีชมพู ประโยค นี่คือชาร์ตง่ายๆของประโยคความรวม ประโยคหนึ่งนะคะ ประโยคหนึ่งบวกด้วย ประโยคหนึ่งบวกด้วยสิ่งสำคัญคือคำสันธาน แล้วก็ประโยคสอง ซึ่งคำสันธานเนี่ยนะคะ คำสันธานอาจจะยกตัวอย่างแล้วกัน คำสันธานอย่างเช่นและนะคะ แต่ หรือ เพราะ นี่ค่ะ แก๊งคำสันธาน จำได้ใช่ไหมคะ ตอนเราเรียนคำสันธานกันที่บอกว่าคำสันธานมีทั้งหมดสี่ประเภทอะ คล้อยตามกันใช่ไหมคะ ขัดแย้งกัน ให้เลือก แล้วก็บอกเหตุผลใช่ไหมคะ นี่ก็คือตัวอย่างนะคะ จริงๆมีเยอะกว่านี้ แต่นี่คือเอาแบบคร่าวๆ อ่ะ เข้าพอจะเข้าใจความรวมแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้อยากให้ลองช่วยแยกหน่อยสิ แยกประโยคหนึ่ง ประโยคสอง แล้วก็คำสันธานที่เอามาเชื่อม มาค่ะ ลองดูกันไม่ยาก อันนี้ชิวๆ ขอใช้สีชมพูแล้วกันน่ารักชอบ ฉันทำกับข้าวและฟังวิทยุ เจอคำเชื่อมแล้วใช่ไหมคะ คำเชื่อมชัดเจนมากตรงนี้เลย และค่ะ ประโยคที่หนึ่งฉัน ทำ กับข้าวนะคะ เชื่อมกับอีกประโยคนึงคือฉันอะไรคะฉัน ฟัง วิทยุ นี่ค่ะเป็นการประหยัดเวลาไม่ต้องไปพูดสองประโยคใช่ไหมคะก็พูดไปเลยวิทยุอะไรของฉันเนี่ย ก็เขียนไปเลยว่าฉันทำกับข้าวและฟังวิทยุจบนะคะไม่ต้องพูดสองประโยคยาวไปต่อค่ะคุณจะนอนพักที่นี่หรือขับรถไปต่อ คุณจะนอนพักที่นี่หรือขับรถไปต่อเจอคำเชื่อมหรือยังคะ เจอแล้วนะคะก็คือหรือนั่นเอง ปาบปาบปาบลากมันมาจากสองประโยคยาวว่ายังไงบ้างคุณ จะ นอนพัก ที่นี่ใช่ไหมคะนี่คือ choice ที่หนึ่ง choice ที่สองคือคุณ จะ ขับรถ ไปต่อ นี่ค่ะเป็นการแยกประโยคแบบนี้นะคะไปต่อนะคะข้อต่อไปผมอยากเป็นตำรวจแต่น้องชายอยากเป็นทหารมีคำเชื่อมไหมคะที่แสดงความขัดแย้งมันคือแต่ใช่ไหมคะประโยคที่หนึ่งเขียนแต่ไปก่อน ผม อยาก เป็น ตำรวจ น้องชาย อยากเป็น ทหาร นี่ค่ะประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือคำเชื่อมที่เอามาเชื่อมปุ๊บกลายเป็นความรวมทันทีจากความอ่าจากความเดียวสองประโยคใช่ไหมคะ ต่อค่ะเขาตื่นสายจึงทำให้เขาไปทำงานไม่ทัน เจอไหมคะเจอคำเชื่อมไหม เขาตื่นสายจึงนี่แหละค่ะจึงคือคำบอกเหตุผลใช่ไหมคะบอกว่ามันเป็นเหตุเป็นผลกันระหว่างสองประโยคนี้มาประโยคที่หนึ่งก่อนเขาตื่นสาย อีกประโยคอะคะ เขา ทำให้เขา อ๋อมันจึงทำให้มันเป็นแบบ คำเชื่อมเดียวนี่หว่าขอโทษทีจึงทำให้นะคะ จึงทำให้เป็นคำเชื่อม เขา ไป ทำงานไม่ทัน แบบนี้ค่ะนี่ก็คือการฝึกแยกประโยคนะคะให้เข้าใจว่าอ๋อความรวมมันเป็นแบบประโยคเดียวๆเอามารวมกันเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ เอาละค่ะทีนี้การแบ่งประโยคความรวมมันก็เลยสามารถแบ่งตามคำเชื่อมที่ที่เราเคยเรียนมานั่นแหละมีสี่ประเภทเหมือนกันเดี้ยเดี้ยเลยค่ะ อย่างแรกนะคะคือประโยคคล้อยตามกันค่ะประโยคคล้อยตามกันเป็นยังไงคะพอจะจำได้ไหม ประโยคคล้อยตามกันโทษทีพิจารณาจากคำเชื่อมจริงๆมันต้องมามาก่อนพิจารณาจากคำเชื่อมอะไรบ้างนะคะ เหมือนเดิมเป๊ะเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะคะและ <laughs> กับ มากมายมันไม่ได้มีแค่แบบแค่นี้นะ มันมีอีกเยอะ นี่เป็นตัวอย่างเฉยๆพอจุดๆเลยนะคะ ครั้น จุดๆก็อะไรที่มันแสดงในแนวทางเดียวกัน จะเกิดขึ้นต่อจากต่อเนื่องกันแบบนี้ค่ะ เมื่อก็อันนี้ก็ใช่ แบบนี้นะคะ ความเชื่อมก็จะประมาณนี้ มาดูกัน ปุ๊บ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  ให้ลองดูนะคะ ให้ลองพิจารณาดู มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือตัวอย่างเนาะ ประโยคความรวมของเราคือเขากินข้าวและดูหนัง เอ้ย และดูโทรทัศน์ เราเห็นคำว่าและแล้วใช่ไหมคะ ก็คือเป็นประโยคความรวมแบบคล้อยตามกันแน่ๆ มันก็มาจากประโยคที่หนึ่ง เขากินข้าว เขานั่งดูโทรทัศน์ใช่ไหมคะ แล้วเชื่อมด้วยคำว่าและแบบนี้ค่ะ เอาสักอีกประโยคนึงแล้วกัน พ่อและแม่ไปตลาด มาจากสองประโยคใหญ่ๆใช่ไหมคะ พ่อไปตลาด แม่ไปตลาด และเชื่อมด้วยคำว่าและแบบนี้ค่ะ เอาอีกอันนึงเอาอีกอันนึง คำเชื่อมมันแปลกดี พอฉันได้กินยาฉันก็เลยหายป่วย พอฉันได้กินยาฉันก็เลยหายป่วย ใช้คำเชื่อมพอกับเลยใช่ไหมคะ พอฉันได้กินยา นี่คือประโยคที่หนึ่ง ฉันได้กินยา อ้าว ขอโทษ ฉันก็เลยหายป่วย แก้ด้วย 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 ฉันหายป่วยนะคะ <laughs> โทษที เอาละค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มาดูใจความแบบที่สองบ้างนะคะ มีใจความที่ขัดแย้งกัน มันจะต้องใช้คำเชื่อมอะไร โอ้ย ต้องตอบได้อยู่แล้ว ถ้าเรียนมาอย่างตั้งใจนะคะ เปลี่ยนบ้าง เอาม่วงบ้าง มันต้องใช้คำเชื่อมแต่ค่ะ มีอะไรอีก แต่ว่า ใช่ไหมคะ ที่แสดงความขัดแย้งกัน กำลังพูดทางเชิงบวกมาดีๆ มีคำนี้ขึ้นมาปุ๊บ ประโยคต่อไปต้องเป็นตรงกันข้าม แต่ แต่ว่า อะไรอีกดีคะ แม้ แม้ฉันจะพูดไม่ดีกับแม่ แต่แม่ก็ยังรักฉัน แม้จุดๆแต่ อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม หรือแค่แม้คำเดียวก็ได้ ประมาณนี้นะคะ มาดูประโยคกันอย่างรวดเร็ว เราก็จะไปเร็วๆเนาะอันนี้ เธอมีเงินแต่ฉันมีเวลา เห็นคำว่าแต่ใช่ไหมคะ ที่เป็นคำเชื่อมแสดงความขัดแย้งกัน มาจากสองประโยคค่ะ เธอมีเงิน ฉันมีเวลา แบบนี้ค่ะ เอาแม้กับแต่บ้าง แม้กับแต่บ้าง แม้มันจะยากแต่ฉันก็จะทำ มันแสดงความขัดแย้งกันใช่ไหมคะ แม้มันจะยากประโยคที่หนึ่ง ฉันจะทำประโยคที่สอง เอามาเป็นใช้คำเชื่อมแม้กับแต่อยู่ตรงกลาง แบบนี้ค่ะ นี่ก็คือลักษณะของประโยคที่มีความขัดแย้งกันนะคะ เป็นประโยคความรวมแบบขัดแย้ง ต่อไปเป็นประโยคความรวมแบบให้เลือก ให้เลือกก็จะต้องมีคำเชื่อมแบบหรือใช่ไหมคะ หรือไม่ก็ไม่จุดๆก็เป็นตัวเชื่อม ยังไงไปดูกัน เราจะไปแบบเร็วๆ เพราะว่าเคยเรียนพวกนี้มาแล้ว มันก็จะแบบเบื่อๆหน่อยเนาะ ท่านจะปลูกผักหรือเลี้ยงไก่ ปลูกผักหรือเลี้ยงไก่นะคะ ใช้คำว่าท่านเชียวเหรอ ท่านจะปลูกผักคือประโยคที่หนึ่ง ท่านจะเลี้ยงไก่คือประโยคที่สองใช่ไหมคะ อะไรที่แสดงการให้เลือกคะ คำว่าหรือนั่นเองให้เลือกใช่ไหมคะ หรือเขาจะเลี้ยงไก่ตัวผู้ที่หมกมุ่นในการเลี้ยงไก่ เขาจะเลี้ยงไก่ตัวผู้ หรือไม่ก็ตัวเมียคำว่าหรือไม่ก็นะคะ เขาจะเลี้ยงไก่ตัวผู้ประโยคที่หนึ่ง เขาจะเลี้ยงไก่ตัวเมียประโยคที่สอง นี่ก็คือลักษณะของการที่แบบประโยคให้เลือกใช่ไหมคะ มีคล้อยตามกันไปแล้ว มีขัดแย้งกันไปแล้ว มีให้เลือกไปแล้ว จะขาดไปไม่ได้ก็คือแสดงความเป็นเหตุเป็นผลกันนั่นเองนะคะ แสดงความเป็นเหตุเป็นผลยังไง ชึบชึบชึบ พิจารณาจากคำเชื่อมพวกจึง ดังนั้น เพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาดูกันนะคะ อ่ะ อันนี้สอนไปแล้วใช่ไหมคะ จุดสังเกตเหตุมาก่อนผล ผลมาก่อนเหตุเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยระวังนะคะ ระวังให้ดี ปั๊บ ประโยคความรวมประโยคที่หนึ่ง เขาเป็นคนดีมาก คนจึงเห็นใจเขา เขาเป็นคนดีมาก คนจึงเห็นใจเขา อะไรที่แสดงความเป็นเหตุเป็นผลคือจึงนั่นเองค่ะ จึงนะคะ เขาเป็นคนดีมากก็คือประโยคที่หนึ่ง คนเห็นใจเขาก็เป็นประโยคที่สอง จับรวมกันแสดงความเป็นเหตุเป็นผลกันเป็นประโยคความรวมแบบบอกเหตุผลนั่นเองนะคะ อู้ เธออู้กลัวมากอันเนี้ย เธอไม่อ่านหนังสือ เพราะเธอไม่อ่านหนังสือ เธอจึงไม่เข้าใจ คำว่าคำเชื่อมคือเพราะกับจึงใช่ไหมคะ เธอไม่อ่านหนังสือ เธอไม่เข้าใจ เอามารวมกันเป็นประโยคความรวมแบบบอกเหตุบอกผลนั่นเองค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไปต่อเลยที่ประโยคความซ้อนนะคะ เราจะเรียนแบบครบทั้งสามประโยคแล้วใช่ไหม ประโยคความเดียวความรวมความซ้อน เสร็จแล้วเราจะไปลุยข้อสอบกัน อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะคะ อ่ะ เทปนี้เดี๋ยวขอพักก่อนละกัน เทป พูดแล้วแก่ อ่ะ ขอพักก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ไปพักดื่มน้ำก่อนแล้วค่อยมาเรียนประโยคประเภทสุดท้ายคือประโยคความซ้อนกันค่ะ หืม